Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก ธรรมะก่อนนอน ทศชาติ เรื่อง เวสสันดรชาดก
คืนนั้นพระนางมัทรีฝันว่ามีบุรุษร่างกายกำยำถือดาบมาตัดแขนซ้ายขวาของพระนาง ควักดวงเนตรซ้ายขวาและผ่าเอาดวงหทัยพระนางไปด้วย เมื่อตื่นขึ้นจึงเล่าความฝันให้พระเวสสันดรฟัง พระเวสสันดรอย่างรู้ว่าจะมีผู้มาทูลขอพระโอรสพระธิดาแต่จะบอกความจริงไม่ได้จึงบ่ายเบี่ยงไปว่าพระนางฝันร้ายเพราะเหนื่อยอ่อนจากการอยู่ในป่าไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่ในพระราชวัง รุ่งเช้าชูชกก็มาถึงอาสมของพระเวสสันดรแต่ชูชกรู้ดีว่าหากพระนางมัทรีอยู่ด้วยนางย่อมไม่ยินยอมยกพระโอรสพระธิดาให้แน่นอน ชูชกจึงรอเวลาให้พระนางมัทรีเสด็จไปหาผลไม้ในป่าแล้วจึงเข้าไปหาพระเวสสันดร พระนางมัทรีทรงกังวลจากฝันร้ายไม่อยากออกไปไกลจากอาสมแต่หากไม่เสด็จไปพระเวสสันดรและพระโอรสพระธิดาก็จะไม่มีผลไม้เสวยนางจึงบอกให้ลูกทั้งสองเล่นอยู่ใกล้ๆอาสมห้ามออกไปไหนไกล เมื่อชูชกเห็นพระนางมัทรีออกไปแล้วก็เข้าไปทูลขอพระโอรสพระธิดาจากพระเวสสันดรมาเป็นทาส พระเวสสันดรทรงยินดีที่จะได้บริจาคบุตรเป็นทานซึ่งหมายถึงพระองค์สละกิเลสได้แม้กระทั่งบุคคลที่รักก็ยอมสละเป็นทานแก่ผู้อื่นได้พระเวสสันดรบอกให้ชูชกอยู่รอจนพระนางมัทรีกลับมาก่อนแต่ชูชกไม่ยินยอมเพราะหากพระนางกลับมาสัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่ย่อมห่วงใยลูกและไม่ยอมให้ลูกพลัดพรากจากกันได้ ฝ่ายพระกันหาพระชาลีรู้ว่าพระบิดาจะยกตนให้แก่ขอทานชูชกก็หวาดกลัวพากันหนีไปหลบซ่อนในสระบัว พระเวสสันดรจึงตรัสว่า กันหาชาลีเจ้าจงขึ้นมาหาพ่อเถิดพ่อตั้งใจจะบำเพ็ญทานบารมีเพื่อสละกิเลสให้บรรลุพระโพธิญาณจะได้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกทั้งหลายในภายภาคหน้า สองกุมารได้ฟังเช่นนั้นก็รำลึกว่าตนเป็นโอรสกษัตริย์มิควรหวาดกลัวต่อสิ่งใดจึงเสด็จขึ้นมาจากสระบัว พระบิดาจูงทั้งสองพระองค์มาบริจาคให้แก่ชูชก ชูชกจึงจับทั้งสองมัดด้วยเถาวัลย์และแสดงอำนาจฉุดกระชากสองกุมารต่อหน้าพระเวสสันดร ชูชกเฆี่ยนตีสองกุมารด้วยไม้เรียวเมื่อตีองค์น้ององค์พี่ก็เอาหลังรับไว้เมื่อตีองค์พี่องค์น้องก็เอาหลังรับแทนชูชกเดือดดาลจนพลาดหกล้มสองพี่น้องจึงวิ่งกลับไปหมอบแทบเท้าพระบิดา พระเวสสันดรทรงสงสารพระโอรสธิดาจับใจแต่ก็มิอาจเปลี่ยนใจได้ เสียงร้องของสองกุมารได้ยินไปถึงเหล่าทวยเทพเหล่าเทพสามองค์ในป่าหิมพานต์จำแลงกายเป็นราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลืองกันหนทางที่พระนางมัทรีจะเสด็จกลับส่วนพระนางมัทรีนั้นก็ทรงวิตกต่างๆนานาทั้งเขม่นตาขวาท้องฟ้ามืดครึ้มต้นไม้ที่เคยมีผลก็ไม่มีครั้นจะรีบกลับอาสมก็ถูกสัตว์ร้ายขวางทางไว้ พลบค่ำสัตว์ร้ายก็หลีกทางไปพระนางมัทรีรีบกลับมาอาสมไม่เห็นสองกุมารก็ทูลถามพระเวสสันดร พระองค์เกรงว่านางจะทนโศกเศร้ามิได้ก็แกล้งตำหนิว่า ไปหาผลไม้ถึงที่ใดจึงกลับมาเสียเย็นย่ำลืมนึกถึงโอรสธิดาและสวามีแล้วหรือ พระนางมัทรีได้ยินก็เสียใจรับปากว่าจะออกตามหาลูกทั้งสองเอง พระนางมัทรีออกตามหาลูกด้วยความเหนื่อยล้าจนสลบไปพระเวสสันดรทรงใช้น้ำเย็นมาประพรมให้นางฟื้นแล้วบอกว่าได้บริจาคโอรสธิดาให้พราหมณ์เฒ่าไปแล้วเมื่อพระนางทรงทราบความจริงทั้งหมดและใช้สติไตร่ตรองจึงค่อยบรรเทาความโศกเศร้าและกล่าวอนุโมทนากับพระเวสสันดรที่ประกอบบุญกุศลอันยิ่งใหญ่